บ้านมันจะเรียกชื่อเรา มันเรียกชื่อค่ะทุกคน มันเรียกชื่อจริงๆ คืออยากซื้อมาก อยากได้บ้านจินตนาการว่าตัวเองได้อยู่ละค่ะ ถ้าเราไปดูบ้านแล้วเราคิดแบบอุ๊ยอยากจะทุบผนังรวมกันเป็นนั่นนี่ สุดท้ายแล้วคือเราไม่ได้ชอบแบบนั้นจริงๆค่ะ ให้เรากลับมาคิดอีกที ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cherlynlychee YouTube ตามปกคลิปเลยนะคะทุกคน เราจะมาพูดเกี่ยวกับการซื้อบ้านหลังแรก ก็ถือว่าเป็นการมาเล่าสู่กันฟังมากกว่าว่าการซื้อบ้านเนี่ยมันมีขั้นตอนยังไง เราต้องทำตัวยังไงนะคะ อ่ะเริ่มจากหัวข้อแรกก็คือทำไมเราถึงเลือกซื้อบ้านอ่ะต้องบอกก่อนว่าเรานะคะอายุ 26 ส่วนเจ้าของบ้านจริงๆพี่ก๋วยเจ๋งเนี่ยอายุ 25 นะคะ ก็เหตุผลทำไมถึงซื้อก่อน เราเป็นคนต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ได้เข้ามาเรียนอยู่ที่เชียงใหม่ ตั้งแต่เรียนจนถึงทำงานเนี่ยปัจจุบันอยู่หอทำไมถึงซื้อ เพราะว่าอยากคุณภาพชีวิตดีขึ้นค่ะ เพราะว่าเราอยู่หอเนี่ย ตอนนั้นคือมันสะดวกสบายถูกต้องค่ะ เราเป็นนักศึกษาเราไปเรียนเรากลับมาเรากินข้าวเรานอนแค่นั้นจบ แต่พอเป็นวัยทำงานแล้วเนี่ยค่ะ เราต้องการการพักผ่อน คือมันเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมแบบอดอู้อ่ะ มันก็แบบไม่ได้พักผ่อนนะคะ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เราก็มีงานเสริมเนาะ ฉะนั้นเราต้องการพื้นที่มากขึ้น พื้นที่ความเป็นส่วนตัวของกันและกัน เราก็เลยตัดสินใจซื้อบ้านค่ะ พอเราตัดสินใจว่าเราจะซื้อบ้านแล้วนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้ก็คือความต้องการของเราว่าเราชอบบ้านแบบไหน ที่สำคัญเลยคือราคางบประมาณที่เราตั้งไว้ งบประมาณที่เราไหวนะคะ แล้วก็เรื่องทำเลค่ะ ว่าทำเลใกล้ที่ทำงานเราไหมใกล้ห้างไหมอะไรยังไง คือเราเป็นคนแบบ เรารู้ความต้องการของเรา เราจะระบุชัดเจนเลยว่าเราจะไม่เอาบ้านแฝดไม่เอาบ้านทาวน์ Home และที่สำคัญคือไม่เอาบ้านที่มันราคาสูง เขาเรียกว่าอะไร เกินศักยภาพของเราอะต่อให้มันสวยแค่ไหน อุ้ยโครงการนี้ดี ระบบปลอดภัยดี แต่ในเมื่อมันเกินงบของเราเราไม่เข้าไปดูเลยค่ะ พอเรารู้ความต้องการเรามากขึ้น เรารู้งบประมาณของเราแล้วเรา จำกัดทำเลที่ตั้งว่าที่เราต้องการมันอยู่ตรงไหน ฉะนั้นมันจะง่ายมากค่ะ ไม่ต้องไปดูเยอะ เลือกเยอะ ตัดสินใจเยอะ พอเรา เลือกที่เรา ตั้งไว้จริงๆแหละสุดท้ายมันก็จะเหลือช้อยให้น้อยมาก และเราก็จะตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้นค่ะ พอเราได้บ้านที่เราถูกใจ โครงการที่เราอยากจะไปดูนะคะเราก็นัดเซลล์เข้าไปดูเลยค่ะโครงการแรกที่เราเข้าไปดูนะคะเมื่อนานอยู่นะ2 ปีที่แล้วต้องขออภัยเรื่องเสียงดังนะคะเพราะว่าตรงข้ามเขากำลังก่อสร้างอยู่ โครงการแรกที่เราเข้าไปดูเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ ทรงหน้าแคบนิดนึงสีขาวคลีนเลยค่ะณวันนั้นนะภาพในหัวของเราคือแบบอุ้ยเราจะทุบกำแพงนั่นนี่นั่นนี่แล้วเรามาคิดในใจว่าเฮ้ยเราจะทุบขนาดนั้นแล้วแสดงว่าเราไม่ได้ชอบหรือเปล่าฉะนั้นข้อนี้สำคัญนะคะถ้าเราไปดูบ้านแล้วเราคิดแบบอุ้ยอยากจะทุบผนังรวมกันเป็นนั่นนี่สุดท้ายแล้วคือเราไม่ได้ชอบแบบนั้นจริงๆค่ะให้เรากลับมาคิดอีกทีและอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนั้น ยังติดปัญหาเรื่อง เงินกู้อยู่เพราะเพิ่งทำงานเนี่ยค่ะก็ผ่านไปและไปดูโครงการที่2โครงการนี้เป็นนอกโครงการอีกแล้วคือก็ถูกใจแล้วนะมินิมอลตอนนั้นชอบมินิมอลมาก แต่ติดปัญหาเรื่องทำเลแล้วก็ราคาค่ะคือในที่เขาโฆษณาอ่ะมันราคาก็ต่ำจริงแต่พอเราไปดูจริงๆแล้วเราต้องการพื้นที่เท่านั้นแล้วจริงๆราคามันไม่ได้จบมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นไปอีกเราก็คิดว่า เราไม่ไหวแน่แล้วก็มีเรื่องโครงสร้างนิดหน่อยค่ะเรื่องหลังคาอะไรที่เรายังไม่ได้ชอบแบบขนาดนั้นก็เลยพักมาก่อนค่ะจนผ่านมาสักพักหนึ่งเราโดนยิง ad ใน TikTok ค่ะคือเห็นรีวิวใน TikTok คืออยากซื้อมากอยากได้บ้านจินตนาการว่าตัวเองได้อยู่ละเพราะว่าแบบใช่เลยสไตล์ที่ชอบแล้วก็นัดเซลล์เข้าไปดูค่ะเซลล์เขาก็มาให้คุยกันก่อนว่าเนี่ยโครงการเนี่ยเป็นโครงการแบบจัดสรรที่ดินสามารถซื้อที่ดินแล้วก็สร้างบ้านแบบไหนก็ได้แล้วบ้านต้องเป็นบ้านแบบสั่งสร้างคือการกู้เงินมาแล้วก็เอาไปสร้างบ้านนะคะเขาจะไม่ได้มีบ้านเปล่าให้เราพร้อมอยู่เลยดังนั้นเราจะเห็นแค่บ้านตัวอย่างพอไปดูบ้านตัวอย่างเราก็คือชอบมากแต่ว่าบ้านตัวอย่างอะค่ะมันก็มีการเปลี่ยนแปลงวัสดุหลายอย่างเช่นพื้นกระเบื้องเคาน์เตอร์ครัวอะไรเงี้ยเขาก็เปลี่ยนไปเยอะและราคามันก็ up ขึ้นไปเท่าตัวหนึ่งเลยเพราะว่ามีการแบบจัดหนักจัดเต็มอะ built-in แบบสุดยอดอลังการมากแล้วเราก็อ่ะขอไปดูที่ดินสักหน่อยปรากฏว่าที่ดินที่แบบที่งบประมาณเราถึงมันเป็นแปลงแปลงหนึ่งแต่บ้านตรงข้ามเป็นสีแสด คือไม่ได้บอกว่ามันไม่สวยนะคะแต่หมายถึงว่าเราไม่ได้ชอบสไตล์นั้นและเราสร้างบ้านอะทุกๆวันเราต้องมองเห็นออกไปในสิ่งที่เราขัดหูขัดตาเราก็เลยแบบ และข้างบ้านก็ยังไม่มีเป็นที่ดินเปล่าเราก็ต้องมาลุ้นดีใช่ไหมคะว่าเขาจะสร้างบ้านแบบไหนมันจะยังไงก็ขอมาคิดก่อนจนมาเจออีกโครงการหนึ่งโครงการนี้เป็นบ้านสไตล์อังกฤษเหมือนเดิมผู้ชายของเราคือโดนใจมากจินตนาการเหมือนเราหลังเมื่อกี้ว่าได้อยู่แล้วและราคาน่ารักด้วยค่ะพอนัดเซลเขาไปเจอปุ๊บทำเลที่ตั้งโครงการนี้โอเคมากด้วยค่ะแบบใกล้ที่ทำงานมากพอไปดูจริงๆแล้วก็ นายช่างใหญ่ของเรานะคะพี่ก็เจ๋งเห็นโครงสร้างอะไรแล้วก็ยังไม่ได้ถูกใจและช่างในบ้านก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์เราเท่าไหร่แต่เห็นแล้วก็ยังแบบ ขอคิดก่อนเนี่ยค่ะจนมาเจอโครงการ นี้ไปดูอันนี้ขอสารภาพตามตรงจากหัวใจว่าไปดูงานเพราะว่าแบบมันเป็นโครงการเปิดใหม่รูปบ้านตัวอย่างอะไรมันก็ยังจะไม่ค่อยเยอะพอเข้ามาดูปุ๊บสิ่งแรกที่ไม่ประทับใจเลยคือเรื่องทำเลค่ะเพราะเรารู้แล้วว่ามันไกลแต่ขอมาดูก่อนเป็นสไตล์ที่ชอบก็ GPS ก็พาหลงอีกคือแบบโอ๊ย แบบโครงการนี้ดูไปก่อนไม่มีในใจแน่นอนไม่คิดจะเอา พอเข้ามาปุ๊บเซลล์ที่นี่ดีมากค่ะพาเราไปที่คลับเฮาส์ก่อนก็มาคุยกันก่อนว่าเราสนใจแบบไหนหรอแบบบ้านที่เราเลือกดูนะคะก็เราจะเป็น type เล็กนะคะเพราะว่า type ใหญ่เนี่ยราคาก็ค่อนข้างจะสูงหน่อยเกินงบประมาณที่เราตั้งไว้ปรากฏว่าชอบมากทุกคนนายช่างของเรานะคะเห็นปุ๊บก็คือรู้เลยว่าโครงสร้างดีออกแบบมาดีคิดมาดีแล้วสถาปนิกของการ วางผังฟังก์ชันบ้านทุกอย่างมันตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตของเราและ เป็นบ้านหลังแรกที่เราดูแล้วเราแบบไม่คิดที่จะทุบเลยไม่คิดว่าจะแก้อะไรเลยเกี่ยวกับแปลนบ้านนะคะอ๋อและที่โครงการนี้เป็นโครงการแบบไม่ใช่สั่งสร้างค่ะมีบ้านให้ได้เลยให้เราได้ เลือกได้เลย และเราก็ดูไปเรื่อยๆพอดูเสร็จเราก็กลับมาที่คลับเฮาส์เพื่อมาคุยกันและที่สำคัญเราได้เจอทั้งผู้รับเหมาได้เจอเจ้าของโครงการค่ะมันทำให้เห็นถึงความแบบความใส่ใจที่แบบอยากจะมาต้อนรับเราจริงๆแล้วก็ประทับใจและหนึ่ง แล้วเราก็ดูไปตอนนี้มีเฟสหนึ่งอะไรเขาก็แนะนำไปและเขานะคะก็จะมีการถามถึงเรื่องเงินเดือน ที่ทำงานอายุอะไรอย่างนี้มันเป็นสิ่งที่เขาต้องถามอยู่แล้วแล้วเขาก็ต้องรู้อันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราก็ต้องบอกไปมันไม่ถือการเป็นละลาบละล้วงค่ะแล้วเราก็ตัดสินใจจองเลยก็คือทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากค่ะเคยได้ยินเขา รีวิวพูดว่าบ้านมันจะเรียกชื่อเรา คือไม่เคยเชื่อเลยว่าโจรวันนั้นอะเหตุการณ์วันที่เข้าไปดูอะมันเรียกชื่อค่ะทุกคนมันเรียกชื่อจริงๆค่ะทุกคนทำให้เราตัดสินใจจองเลยและที่สำคัญสิ่งหนึ่งที่เรา เป็น คือขออภัยเมื่อกี้คือช่างมาติดเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะอ่ะต่อเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนะ ทำให้เราตัดสินใจจองขึ้นมา กำลังจะพูดอยู่ว่าที่สำคัญเจ้าของโครงการหล่อค่ะ หน้าตาดีเยอะแล้วโครงการที่นี่นะคะอ่ะขอเสริมอีกนิดนึงคือบ้านทุกหลังเนี่ยพอมันเหมือนกันหมดเนี่ยความสบายหูสบายตามันจะดูสวยค่ะแล้วมันก็จะมีความแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างนี้เราชอบมากนะคะส่วนเรื่องโครงสร้างนี้ด้วยความที่ว่าผู้ชายเราเนาะเขาเป็นวิศวกร ฉะนั้นนะคะเขาดูมาอย่างดีหลังเราที่ยังอยู่ในขั้นตอนของงานโครงสร้างอยู่ข้อดีคือเราจะได้เห็นทุกขั้นตอนของการทำเราก็จะมาดูแล้วก็จะมาเห็นว่าเขาใช้วัสดุอะไร อ่ะ EP นี้ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่นั่งฟังเราจนจบก็คือว่าอยากมาแชร์ ให้ทุกคนได้รู้จริงๆว่ามันแบบมีอีกหลายมุมเพราะบ้านนี่เป็นอะไรที่ยิบย่อยมากค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนได้แบบอย่างน้อยได้ยินมาก็ยังดีว่าแบบจะได้ถือไปเป็นการตัดสินใจได้นำไปใช้บ้างนะคะก็ขอขอบคุณค่ะฝากติดตาม EP หน้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย